ณเวลานี้ทำยังไงดีพูดคุยกันในช่วงนี้นะคะกับคุณวีระวัฒน์ วิโรจน์โภคาจากบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน FSS International นะคะคุณนิกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จอยสวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ
คุณนิกเรายังอยู่ระหว่างการยื่นข้อเสนอไปเรายังไม่ได้อะไรเพิ่มใช่ไหมเรายังไม่ได้มีดีลอะไรเพิ่มใช่ไหมกับ 11 จุดที่เราได้มาเช้านี้
ยังไม่มีฮะแต่ว่าเรียกว่า 11 จุดเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการชดเชยเมื่อวานด้วยนะครับที่เราปิดทำการไปเพราะว่า ช่วงคืนวันพุธนะครับจะมีรายงานการประชุมเฟดออกมานะครับแล้วก็โทนเนี่ยมันออกมาจริงๆมันค่อนไปในทางโดวิชเนาะในแง่ของตัว โอกาสในการลดดอกเบี้ยนะครับซึ่ง ใน minute เนี่ยมันก็ระบุค่อนข้างชัดว่ากรรมการส่วนใหญ่เนี่ยเห็นพ้องว่าน่าจะลดดอกเบี้ยได้ในช่วงครึ่งปีหลัง
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าจะรอเรื่องของ timing นิดนึงรอดูเรื่องของผลกระทบของตัว tariff นิดนึงนะว่า มันเยอะขนาดไหนต่อเงินเฟ้อย้ำว่าต่อเงินเฟ้อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเข้าใจว่ามีประธานเฟด บางสาขาเหมือนกันก็ออกมาพูดในแนวโน้มที่ว่าโอเคในแง่ของผลกระทบต่อเงินเฟ้อในแง่ของตัว tariff เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่กังวลนะครับถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการเจอช่องทางในการปรับตัวอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
พอภาพแบบนี้เนี่ยมันทำให้ตัว bond yield นะครับของสหรัฐมันร่วงลงมาแรงเลยในวันพุธพฤหัสที่ผ่านมานะครับช่วงคืนวันพุธ
ค่ะ
ร่วงลงมาค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ ทำให้สินทรัพย์เสี่ยงฟื้นตัวตลาดหุ้นต่างประเทศก็เรียกว่าดีดตัวกันต่อเนื่องเลยช่วง2วันที่ผ่านมาของเราก็เลยได้อานิสงส์ ชดเชยไปนะครับในลักษณะนั้นมากกว่าจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยหุ้นที่ปรับตัวบวกขึ้นมาเนี่ยก็ยังคงเป็น เดลต้านะครับที่ยังคงเรียกว่าก็หนุนตลาดมาอยู่ประมาณสัก3จุด
อืม
นะครับแล้วก็หุ้นในกลุ่มตัวใหญ่ๆเนี่ยที่หนุนขึ้นมาวันนี้จะเป็นพวก anti commodity มากกว่านะ จะเรียกว่า anti commodity หรือเปล่าเรียกว่าผู้ที่ได้ประโยชน์จากตัวราคาน้ำมันที่ลงแล้วกันอย่างเช่นพวกปิโตรเคมีพวกนี้นะครับโรงไฟฟ้านะครับแล้วก็ระยะสั้นเนี่ย
ค่ะ
น่าจะมีลุ้นว่าอาจจะเห็นโฟลฝรั่งเนี่ยกลับมาซื้อหุ้นไทยบ้างนะครับแต่ซื้อในแง่ที่ว่า โฟลมันซื้อหุ้นทั่วโลกอ่ะบ้านเราก็เลยโอเคต้องมี เม็ดเงินที่ ไหลมาหาบ้างนะแต่คงจะไม่ได้ซื้อในลักษณะของภาพ fundamental นะครับ
อืม ทำไมคุณนึกถึงคิดว่ามันน่าจะมีโฟลว์จากต่างชาติเข้ามาเพราะว่าเมื่อวันพุธเนี่ยเห็นแบบซื้อนะแต่ซื้อแบบโห นิดเดียวเอง
คือวันพุธอ่ะมันเป็นลักษณะเรียกว่ามันขาดปัจจัยครับพี่จอยคือหนึ่ง รอรายงานการประชุมเฟดด้วยนะครับคืนวันพุธนะซึ่งยังไม่เห็นสองก็คือรอเรื่องของ
อืม
trade talk ของเรา trade deal ว่าจะได้ไหมกับ US สามก็คือมันเข้าช่วงฟันหลอนะวันหยุดฟันหลอเมื่อวานนี้หยุดวันพุธมันก็เลยจะเห็นว่า volume มันบางมาก 27,000 แล้วก็สถานะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใน
ค่ะ
spot หรือใน future เนี่ย แทบจะไม่มี position เลยสำหรับฝรั่งนะครับซื้อนิดหน่อยซื้อ7ล้านน่ะใน
อืม
spot ซื้อไป7ล้านแล้วก็
ค่ะ
ใน TFEX เองก็เรียกว่า long บางๆมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่า wait and see แต่พอคืนวันพุธมันมีประเด็นบวกหนุนเข้ามาเรื่องของ Minute Fed นะครับแล้วก็
อืม
ในส่วนของเม็ดเงินเนี่ยมันไหลเข้าสินทรัพย์เสี่ยงละกันต้องพูดอย่างนี้ ของเราก็เลยอาจจะมีเม็ดเงินที่กระเด็นกระดอนไหลเข้ามาบ้าง นะครับในแง่ของภาพใหญ่
ค่ะ มันจะยาวนานได้ไหมคุณนิกเพราะว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชมตั้งแต่ต้นรายการเรายังมีเรื่องของการเจรจาที่เรามี deadline วันที่1สิงหาเรายังมีเรื่องของการเมืองที่นายกจะต้องไปชี้แจงให้จบภายใน15วันซึ่งมันจะไปกระจุกกันอยู่
ครับ
ภายในเดือนนี้
ก็ ยาวนานไม่ได้ <laughs> ตอบคำถามก็คือคงไม่ซื้อติดติดกันนานๆเพราะว่ามันมีคือตอนนี้เรามองตลาดหุ้นไทยไกลไปไม่ได้มากกว่าช่วงเดือนหรือ2เดือนข้างหน้าเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของตัวเม็ดเงินเองก็คงจะไม่เห็นการซื้อต่อเนื่องเพียงแต่ว่าคงจะเป็น
อืม
sentiment หนุนระยะสั้นๆมากกว่าแล้วก็เนี่ยเชื่อว่าขึ้นมาระดับประมาณสัก 1,120 กว่าจุดเนี่ยก็อาจจะตื้อๆก่อนนะครับจนกว่าจะเห็นพัฒนาการในแง่ของตัวการเจรจาว่าสรุปเราจะกดลงมาจาก 36% ได้แค่ไหนถ้ากดลงมา 20% ได้นี่ก็โล่งขึ้นเปราะหนึ่งแต่โอกาสจะต่ำ20ต่ำ20เนี่ยเชื่อว่าน่าจะยากแล้วนะครับเชื่อว่าน่าจะยากแล้วถ้าดูจาก
อืม
เทรนด์จดหมายที่ทรัมป์ส่งออกมารวมถึงประเทศอื่นๆด้วยที่อาจจะยังไม่ส่งแต่ก็บอกว่าน่าจะอยู่ในกรอบประมาณ
ค่ะ
15-20 ได้แหละนะครับดังนั้นเนี่ย
อืม
น่าจะไม่ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่า base case ตอนนี้ตลาดอาจจะมองที่ตัวเลข 20 ว่า ขอให้ลงมาโซนตรงนี้ให้ได้ถ้าลงมาก็ in line
อืม
ถ้าเกิดว่าลงมาไม่ถึงได้ 25 ได้ 30 อันนี้ก็ index ก็คงจะเหนื่อยหน่อยนะครับคือตอนนี้ถามว่าตัวเลข
ค่ะ
36% ตลาดแบบโอ้โหตอบรับ price หรือยังผมว่าตลาดยังไม่คิดว่าจะโดน 36 อ่ะ นะครับผมคิดว่าใจอาจจะยังหวังอยู่ว่า 20 นะครับ
อืม
ยังหวังเลข 20 อยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสุดท้ายเกิดโดน 30 หรือโดน 25 หรือโดน 36 เนี่ย ตลาดน่าจะมี react ในเชิงลบออกมาอีกระลอกหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
ครับผม
พี่ก็คาดหวังให้ไม่ใช่36อย่างน้อยๆเราไปเจรจาก็น่าจะได้ที่มันตัวเลขที่มันต่ำกว่านี้นะคะแต่ว่าพอคุณนิกบอกว่า upside แถวๆช่วงนี้ก็จะอยู่ที่ 1,120 คือตรงนี้เลยนะคุณนิกแปลว่าจากวันนี้ไปไม่มี upside แล้วนะ
คืออันนี้คือระยะสั้นๆระหว่างรอพัฒนาการของตัวภาษีนะครับถ้าเกิดว่า คุย จบได้ลงมาเหลือ 20 ผมว่า Index เนี่ยน่าจะโอเคงั้นปลดล็อกก็อาจจะทยอยไต่ขึ้นไปได้อีกหน่อยนะครับ ตัว SET Target ของเราปีนี้เราอยู่ 1,180 นะครับบน assumption ว่า
อืม
โอเค tariff เนี่ยอาจจะคือเราให้มาตั้งแต่ช่วงต้นเมษาแล้วเพราะฉะนั้น assumption มันจะค่อนข้าง
อืม
ค่อนไปในทาง conservative ครับก็คือเราให้ 50% เนี่ยว่าจะโดนอัตราภาษีประมาณสัก 20 แล้วอีก 50% เนี่ยเรามองว่าจะโดน 36 คือ assumption เนี่ยเราให้ไว้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษาดังนั้นมันจะค่อนข้าง extreme ไปในทาง worst นิดหนึ่งนะครับแต่ก็เรียกได้ว่า conservative แล้วกัน conservative เนี่ยเราได้ 1180 นะครับแล้วก็ถ้าบวกกับภาพทางเทคนิคเนี่ยจริงๆ ถ้าเกิดเราโดน 20 เนี่ยผมเชื่อว่า index มีโอกาสที่จะยืน 1,120 ได้ ซึ่งถ้ายืน 1,120 เนี่ยในเชิงของเทคนิคเนี่ย โมเมนตัมที่จะขึ้นต่อเนี่ยมันมีนะครับแต่ถ้ามันโดน
อืม
tariff แพงแล้ว index มันย้อนกลับลงมาต่ำกว่า 1,120 เนี่ยอันเนี้ยมันมีโอกาสที่จะเป็นลักษณะการซึมซะมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย จะขึ้นหรือลงเนี่ยผมว่าอยู่ที่การเจรจาการค้าเลยนะครับการเมืองเนี่ย ไว้สิ้นเดือนสิงหาเนี่ยค่อยมาว่ากันใหม่ นะครับตอนศาลตัดสินนะระหว่างนี้ก็เป็น noise ในแง่ของการประชุมสภาไป แต่ว่าจะเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือศาลนัดว่าจะตัดสินวันไหน แล้วก็ไปรอดูผลช่วงนั้นนะครับ
ค่ะ คุณนิกถ้าอย่างนั้นกลยุทธ์ระหว่างที่เรารอข่าวเอาการเจรจาของ การค้าก่อนสิ้นสุดวันที่1สิงหาในขณะที่การเมืองคุณนิกบอกว่าไปรอนู่นเลยรอศาลเลยก็คือปลายเดือนสิงหากลยุทธ์ช่วงนี้ทำไงคะณระดับที่เรายืนอยู่ 1,120 จุด
คือถ้าเรา assume ว่าเราจะไม่โดน 36 นะครับ ซึ่งผมว่า intention ของไทยหรือรัฐบาลก็แน่นอนว่าเราไม่อยากได้อยู่แล้วเลข 36 เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้า assume ว่าสุดท้ายแล้วเราจะไม่ยอมให้โดน 36 เนี่ย เก็งกำไรกลุ่มส่งออกได้ช่วงที่ลงแรงๆนะครับอย่างเช่นพวกวันที่แล้ว2วันที่แล้วอย่างเงี้ยลงใหม่เนี่ยเก็งกำไรระยะสั้นได้สำหรับส่งออกนะครับแล้วก็ถ้าโดน
อืม
20 หรือต่ำกว่า ถ้าต่ำกว่าได้อันเนี้ยขึ้นเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า กลับมาโดน 36 จริงๆนะอันนั้นก็ต้องยอมไปในแง่ของภาพการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่พอทำได้ก็คือเรากลับมาโฟกัสที่พวกสินค้าบริการจำเป็นหรือว่า domestic play แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการทยอย preview กำไรไตรมาสที่2นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวไหนกำไรทิศทางออกมาแข็งแรงกว่าตลาดชัดเจนเนี่ยผมว่ามันช่วยปิด downside ได้ระดับหนึ่งคือถ้ามองความเสี่ยงโดยรวมแน่นอนความเสี่ยง tariff อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งความเสี่ยงการเมืองเป็นประเด็นที่2แล้วก็เรื่องของ earning เนี่ยก็เป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งดังนั้นเนี่ย ท่ามกลางความไม่แน่นอนใน2ปัจจัยแรกเนี่ยถ้า earning มันยังดีมันยังโตได้มันยัง new high ได้หรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยมันจะช่วยจำกัด downside ได้ผมต้องไปในหุ้นในลักษณะพวกนั้นครับ
อืม
ไม่ยอมบอกเลย